ลาวดีเอ้ยกลับคืนเมื่อบ้านเกินเวลาแม่สิดาเว้าอยู่วัดอยู่ว่าอีกจักหน่อยเพื่อเอิ้นโลศีลหลวงพี่สิดังดำเดี๋ยวนี้ค่ำมากแล้วให้ฟ้าวตาวขึ้นกับอาตมากสิได้ไปจำวัดหมู่สิมองทั้งหายไปกลับขึ้นมาบ้านเดี๋ยวสิมาเว้าลำลีลำไรหลาย บ่ต้องไล่ดอกค่ะหลวงพี่เลวัด ลาวดีสิกลับเองสิสั่งคลาก็เด้อค่ะ วาสนาลาวดีนี่มันหน่อยบุญสมภารลาวดีนี่มันต่ำกสิไปตามกรรมบ่ต้องไล่ดอกค่ะลาเด้อค่ะหลวงพี่ขาลาก็เด้อค่ะหลวงพี่เลวัดคนจะไล่คนจะดำอุ้ยเฮ้อ ข่อยหัดว่าละพอออกไม่ออกข่อยหัดว่าละคนสิเครียดให้ข่อย มันก็สิเป็นจังซี่แหละเนาะแม่ยิ่ง คันเขาบ่บอกว่ามักว่าฮักละเลี้ยวเบิ่งหน้าเพิ่นละเค้กอิงติ้งปานนังของตากแดด คันเขาบอกว่ามักว่าฮักจักว่าเพิ่นยิ้มจักว่าเพิ่นหัว เฮ้ นี่ผู้หญิงเอ้ย ยามงอนเงาพอปลาไหลแมงเงางอนเงาหน้าแดงกำลาวดีเอ้ยรักของเธอช่างมีกรรม อุปสรรคขีดกันความเศร้าและความเหงา เอาขันหลวงพี่สิบอกว่ารักเจ้ากะยานเก้าดอกเสียเสียนนึกอยากกินแกงบอนกันเมื่อจินยันกันเลียนละ แนวว่ามือถือสากกินปากผัดว่าถือสินยานดินฟ้าดอกยันเติมอดีตเก่าบอกเคยลืมทั้งหลวงพี่ปากบ่ได้อยากอายฟ้าละพองเด่น นะสัมวากินสินแค่ทางไปเจ็บปากบ่ลันนางเอ้ยสัมวากินสินสร้างทางกลางปากบ่เป็นละ บ่แม่นขวางเอาเล่นประเด็นแห่งภาษารักเธอบ่รู้ดีคักเบิ่งจีวรของหลวงพี่สีของเธอกับสีอายมีความหมายไปคนแย่รักเต็มอกอยู่บ่เพียขันจาเว้าขันสวนเสียเกลือบ่เค็มเขาสิเอิ้นว่าน้ำยอมกันนิกาบ่ให้หอมเขาสิเอิ้นดอกฝรั่งวังบ่มีหมูแค่สะโดซอนบ่อยู่คน นะ สูงบ่ถือสินมันโดดดวงจันทร์บ่พลหมอกบอกรักเธอแล้วหักแล้วไทยบ้านบ่เสือเธอสีดำดำเพื่อเดินว่าสีมือสีขาวขาวเพื่อเดินว่าสีไข่สิ่งที่ร้อนก็คือไฟสิ่งที่เห็นนั้นแม่นน้ำละอยู่ในสางละอ้างเห็นนะ หลวงพี่วังยังสินเธอพะเนามาขาดอาตมาเลวัดกระทนสิตายกระทนกันอาจจะจันใจโอ นายเข้าสารอยู่ในโอพัดเกยคอออกตอดไก่ภิกษุก็คือผู้เห็นไพ่คิดไปบัดแดงกลุ่มถึกจนปนแยงปะเลืองโจรการเมืองโกงกินบ้านอันตรพันปนพวกไพ่โจรความรักปนหัวใจโจรจะไล่ปนพี่น้องบ่มองสิ่งเบิ่งตะโกน แห่งขึ้นไปประแดงวุ่นที่นี่วุ่นวายหนอศึกษาบ่อยมันหายสวงอุราใจแป้ว ศึกออกไปกินเฮหัวมันแก้วที่มันยิงผู้ยิงเอ้ยมายาเธอจังแม่นหาย ขันบ่อายพี่น้องสิศึกซ้ำ ให้สวงใจ พนางเอ้ย โอ้ โอ้ย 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 นอ เป็นจังไดล่ะโยมเท่านักเรือเบาพวกเจ้าว่าสมคนลือคนซาว่าเป็นดาวระยับฟ้าแสงจ้าโทอีสานแน่บ่นอ อดสะฟังหากสิพ่อคุณพ่อแม่บ่อนบั้นจังบัดนี้มากล่าวถึงทหารในวังออกล่าโจรคนลาย จับเอาชายที่เคยปนเจ้าประเสนทิโกศลเป็นคนออกคำสั่งกล่าวไปถึงในวังว่าพวกโจร500ได้ถอยลาบวชพระกัน เชตวันวัดนั้นมีโจรใหญ่เรวัตตะทหารวังจับศึกมาเฮปาจานประหารคา ขึ้นหลังล่าเฮตำบานนั่นเป็นกฎมนเทียนบานประหารโทษแต่ขังก้อนผ่านปราสาทบางอ่อนล่าวดีเจ้าหล่อนดึงลูกก่อนปองเอี่ยมบอกมาเยี่ยมดอกซองดู